สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมราเมงนะคะนี่วู้ จะมาลองทำกันเลย หนึ่ง สองสาม ว้าว ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวทั้งหมดจะมีอันนี้นะคะนี่ dot power ingredients noodle ทาแล้วมากันเดี๋ยว mango pudding ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะต้องตัดก่อน ต้องตัดให้ตรงๆเลยนะคะ อันนี้ นี่เราจะครึ่งหนึ่งนะคะ เราจะมาใส่ mango pudding กันเลย หอมมากอ่ะ อันนี้เราจะต้องรอทิ้งไว้นะคะ จะการพุดดิ้งเราจะรอทิ้งไว้ตรงนี้ เสร็จเราจะใช้ดาวนี้นะคะ เทลงแล้วโอ้ my god เยอะมาก จะมาคนนะคะ ชึบโอ้ยหก เสร็จแล้วก็ ปั้นนะคะ ปั้นแล้วเป็นแบบนี้นะคะ ติดมือ แต่แล้วน่าจะต้องใส่ถุงมือนั่นแหละ แต่ว่าก็น่าจะไม่ทันแล้วโอ้ my god ปั้นเป็นกลมๆ ฉีกออกมานิดนึง ก็ใส่อันนี้นะคะ นี่ก็ใส่อันนี้ เอ๊ะติดมือมันไม่ติดอันนี้แต่มันติดมือ ใครก็ได้ช่วยด้วย มันทำไม่ได้อ่ะ ติดซ้ำเหมือนกันติดมือติดซ้ำด้วย ผมมาทำอันนี้ให้ เราจะลองทำไข่เอง เราก็แค่ แปะลงไปก็บี บีบีบีอย่างนี้นะคะ บี นี่นะคะทำได้แล้วว้าว เสร็จแล้วเราก็ต้อง แบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ จึ๊บ แบ่ง ได้สองส่วนแล้วนะคะให้เป็นกลมๆนี่หรอนี่หรอ นี่มาทำให้เป็นสี่ส่วนกัน ย่า ได้สี่ส่วนแล้วนะคะ เอาวันหนึ่งนะคะ ก็ต้องบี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 ให้เป็นเท่าวงกลมแบบนี้ค่ะ เป็นแบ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 นมันไปเรื่อยๆเราต้องแบนเป็นกี่อันอ่ะ น่าจะได้แล้ว เสร็จแล้วก็ใส่ในนี้ ต่อไปแล้วจะ น่าใส่ถุงนี้ นี่นะคะใส่ไปในหลุม ที่เราเอาแป้งใส่ไว้ แล้วก็ ปิด นี่ค่ะเสร็จสมบูรณ์ อันแรกนะคะ ต้องทำอีกหลายอันเลย หลายอันเลย อันนี้มันทำยากต้องทำอีกเยอะเลยอันนี้คืออันที่สองนะคะ อ๋ออันนี้เราน่าจะต้องตัดเป็นวงกลมก่อนแล้วก็พับเป็นเกี๊ยวซ่าแบบนี้ เราน่าจะต้องตัดแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้แปะบนนี้ นี่นะคะเราจะลองพับตามรอย ชึบ พับแล้ว นี่กดแน่นๆเลย ว้าวเหมือนจริงด้วยค่ะน่าจะเป็นเกี๊ยวซ่า ว้าว อยากกินแล้วอ่ะดูอันที่เราทำผิดกับอันที่เราทำถูกนะคะต่างกันเยอะเลยเยี่ยมแต่ว่าคราวนี้เราจะต้อง เอาเวทมานี่ เราจะต้องใส่ไส้ตรงกลางแล้วก็ม้วนใส่ผมแดงนี่ใส่ไส้ตรงกลางชื่อ ใส่ไส้ตรงกลางนะคะแล้วก็ม้วน นี่ นี่น่าจะ ฮารุอะไรนี่แหละฮารุโตะอะไรนี่แหละค่ะ อ๋อ น่าจะฮารุ มาฮารุมาจินะคะ เสร็จเรียบร้อยแต่ว่า เราเอาชื่อญี่ปุ่นไป search ดูนะคะใน Google หน้าตาเหมือนปอเปี๊ยะเลยไม่คิดเลยว่า คนญี่ปุ่นจะกินปอเปี๊ยะกับราเมงเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว้าว ต่อไปขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอน ที่อร่อยที่สุด
Yes!
จะเป็นโคลา ใส่น้ำหมดก็ได้ กลิ่นหอมโคล่ามากค่ะทุกคน โอ้ my god ไม่ใช่เลยค่ะ ว้าว น้องอร่อยมากเหมือนน้ำโคล่าเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนที่5เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะมาทำเส้นนะคะเดี๋ยวเอานี้ออกก่อนนี่ต้องใส่ผงสีเหลือง ใส่น้ำ ตามเส้นได้เลย ใส่ผงสีเหลือง โอ้ my god ไม่อยากกินเส้นอยากกินราเมงที่สุดแหละ ว้าว ใช้ส้อมคนได้เลยว้าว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 เส้นเรา ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สนุกใส่ถุงค่ะ มาแล้วค่ะเส้นของเรา ลืมเราต้องเจาะรูก่อนนะคะเจาะรูเพราะว่าจะทำให้มันออกมาแล้วก็ เป็นเส้นๆนะคะเอาเลยนะคะจะบีบเส้นสีซุปนะคะ จะบีบนะคะว้าว <laughs> มันเป็นอย่างนี้ ไม่มันรูเล็กจังทำให้รูใหญ่ๆหน่อย ทำยังไงอ่ะ นี่ นี่น่าจะรูใหญ่ขึ้นแล้ว มันรูใหญ่เกิน นี่นะคะทุกคนเมื่อกี้ ต้องหาทำไปแล้วค่ะ เส้นใหญ่มาก นี่นะคะเราก็จะเจาะรูมาอีกเส้นเล็ก ชึบอุ้ยแต่อันนี้เส้นกำลังพอดีไม่เล็กเกินไปเท่ากับ จึ๊บทำเส้นขาดก่อน นี่ จึ๊บ จึ๊บ เสร็จแล้วเราเก็บไว้ใส่ตรงไข่ดาวด้วยนะคะ ว้าว เดี๋ยวคนเราต้องเอา ไข่ออกมานะคะไข่กับนี่นี่ค่ะ เซ็ตตัวแล้วค่ะ นี่เป็นลายเลยค่ะ เราจะใส่นะคะจะมีรูโบอยู่ให้เราใส่สีเหลืองๆไปนะคะที่เป็นเส้น เสร็จแล้วนะคะน้องไข่ของเรา มาอันนี้นะคะจะเรามันเป็นถุงเอาไว้ทำให้เหมือนจานจริงนะคะให้เราจัดไว้บนนี้เราจะต้องเอาเกี๊ยวซ่าน้องไว้ตรงนี้ ชึบ เสร็จแล้วก็หาดูอะไรนี่แหละ จัดให้สวยๆปอบเปี๊ยะค่ะเสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้มาวางตรงนี้ ชึบนี่แล้วก็ใส่อันนี้ แล้วใส่เสร็จแล้วเอาไข่ลงไปเอาไว้ให้ตรงนี้ด้วย ทุกคนใส่เท่ากันเลยค่ะ ใส่เท่ากันเลยค่ะเราจะมาลองกินเลยกันนะคะแล้วเราจะลองให้คะแนน อันนี้ค่ะเป็น ก๋วยเตี๋ยว เอ้ยใช่ราเมงนะคะ มีไข่อยู่มีอะไรนี่แหละ แล้วก็มีโรยด้วยอะไรผงๆนะคะเราจะลองกิน นิดหนึ่ง อร่อยมากค่ะน้ำซุปเป็นแบบโคราอันนี้เป็นอะไรนะ
Wow.
ปอเปี๊ยะ นี่เป็นปอเปี๊ยะนะคะ หรือไม่ก็ฮารุมากินะคะชื่อเรียก ญี่ปุ่นอันนี้เป็น เกี๊ยวซ่า
Good.
แล้วอันนี้เป็น เจลลี่ นี่จะเป็นน้องตุนหมูเด้งนะคะ ดูทุกคนเส้นเหมือนราเมงมากอุ้ยยาวมากเลยกี่เมตรเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สุดแขนเลยนะคะโอเค สุดสูงประมาณนี้ค่ะ กินราเมงจิ๋วไม่ได้กินไข่ดาว จะลองให้พี่กินนะคะ อร่อย ฝีมือดิฉัน อร่อยอยู่เลยไม่ได้กินเยอะ อร่อยเกินไปใช่ไหมล่ะอยากกินไม่ไหว ปอเปี๊ยะ อร่อย
Yummy!
กินอันนี้ เดี๋ยวซะแต่ว่ากินอันเดียวแบ่งครึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวต้องแบ่งให้ คนอื่น เอา อร่อยมากต่อไปอันสุดท้ายเจลลี่ เท หั่นเป็นสี่ท่อน ทุกคนจะได้กินได้
Nice.
นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้กิน จะขอตัวไปกินราเมงสุดแสนอร่อยของฝีมือดิฉันนะคะ แล้วก็ของอย่างอื่นอีกมากมายอร่อยมากค่ะ อย่าลืมไปซื้อนะคะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะมาทำอะไรยังไม่บอก เดี๋ยวติดตามเราไปดู ต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกระเป๋าด้วยนะคะบ๊ายบายเดี๋ยว Funtang ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ